สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตร2ตัวล่าง แบบ4ชุดตรง ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณในชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 ซึ่งในส่วนนี้นะครับเป็นผลคำนวณนะที่ ย้อนหลังได้นะครับ สำหรับท่านสนใจสูตร2ตัวล่างสูตรนี้เราก็มาดูกันครับ ในงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออก2 1ครับในงวดแรกครับสูตรนี้ครับหลัก10ล่างเด่นที่2กับ5นะครับหลักหน่วยล่างครับเด่นที่1กับ2นะครับซึ่งทั้ง2สูตรเป็นสูตรเดินดีนะครับ ก็นำมาจับประกบนะชุด2ตัวนะครับก็ทำได้2 1 2 2นะครับทำได้5 1 5 2นะครับซึ่งใน4ชุดนี้ครับก็จี้มา1ชุดตรงก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับ2 1นะครับก็มาเป็นไม่ตรงๆเลยนะครับก็ถูกเป็นงวดได้ครับ อันนี้จะเป็นงวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดถัดมาครับในงวดที่2นะครับหลัก10ล่างสูตรนี้ครับเด่นที่4กับ7นะครับ หลักหน่วยล่างครับเด่นที่5กับ6นะครับ จับผู้ชุดนะ2ตัวได้4 5 7 5ครับเด่นที่4 6 7 6นะครับ เลขที่ออกไทยจะ2 1ออก4 6ก็เข้าได้ที่ชุดนี้ครับ ก็ถูกเป็น2งวดครับ งวดต่อมานะครับงวดที่3นะครับสูตรนี้ครับหลัก10เด่นที่9กับ2หลักหน่วยล่างครับเด่นที่7กับ8นะครับนำมาจับประกบชุด2ตัวนะครับเด่นที่9 7 2 7ครับเด่นที่9 8และชุด2 8นะครับ เลขที่ออกทางจะ6 4 6คือ2 8ก็เข้าได้ที่ชุดนี้ครับก็ถูกเป็น3งวดติดนะครับนี่คือสูตรใหม่นะ2ตัวล่างจะเป็นแบบ4ชุดตรงนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรนี้เราก็มาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับ ซึ่งผมจะคำนวณย้อนหลังให้ดูกันตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดเดียว2 1ครับ เรามาลองคำนวณไปพร้อมกันครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับอันดับแรกครับผมจะนำผลที่ออกนะ ตั้งแต่ ใน งวดที่ออก4 3 4 5 0 3นะครับเลขท้าย2ตัวในงวดแรกนะ ที่จะนำมาคำนวณก็จะเป็นงวดที่ออก89ครับถ้าจะ89นะครับเลขที่ออกคือ21นะครับ เราก็มาลงคำนวณเทียบดูครับหลัก10ล่างครับในงวดแรกที่ทำได้นะครับเด่นที่2กับ5นะครับ สูตรได้เป็นสูตรหลัก10นะครับ นำหลักหมื่น บวกกัน1ครั้งนะครับหลักพันบวกกัน2ครั้ง นะครับหลัก10บวกกัน1ครั้งบริ1คงที่ครับ เรามาลองบวกกันดูครับ3บวก8บวก0บวก1คงที่ครับ 3บวก8ได้11ครับบวก1คงที่ได้12นะครับ ใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ตัวได้เลข2นับเพิ่มไป3แต้มครับเป็น5ครับนี่คือหลัก10ล่างที่ได้ในงวดแรกครับเด่นที่2กับ5ครับเป็นเลขเด่น10ล่างนะครับต่อมาสูตรที่2นะครับ สูตร2เป็นสูตรหลักหน่วยล่างครับ วิธีคิดนะครับสำหรับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ นำหลักหมื่นนะหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งนะครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งแล้วก็บวกด้วย3คงที่อีกครั้งนะครับ ทีนี้เรามาลองบวกดูครับ ในงวดแรกครับหน่วยล่างเด่นที่1กับ2นะครับ นำ3บวก5ครับ บวก0บวกด้วย3คงที่อีกครั้งนะครับ3บวก5เป็น8 8บวก0บวก3คงที่ได้11ครับ เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข1ครับนับเพิ่มไป1แต้มครับเป็น2นี่คือหลักหน่วยล่างที่ได้ในงวดแรกครับเด่นที่1กับ2ทีนี้เราก็นำมาจับกบชุด2ตัวล่างดูครับซึ่งทั้ง2สูตรเป็นสูตรเดินดีนะครับ ก็จะได้ชุด2ตัวล่างออกมาที่4ชุดครับก็จะเป็นชุด2 1 2 2นะเด่นที่5 1และชุด5 2ถ้าจะ8 9ออก2 1ครับ เราเข้ามาดูครับใน4ชุดนี้ก็จะมี1ชุดตรงก็เข้าที่ได้ชุด2 1คือชุดนี้ครับซึ่งจะมีอยู่ใน4ชุดนะครับก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ ถัดมานะครับงวดที่2นะครับ ในงวดที่2ครับสูตรนี้คำนวณได้4 6นะครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกเป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับงวดที่2ครับหลัก10ล่างสูตรนี้ คำนวณได้4กับ7นะครับเป็นเลขเด่น10ล่างครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับนำหลัก หมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งบวกด้วย1คงที่ครับ ทีนี้มาลองบวกกันดูครับนำ6บวก4เป็น10 10บวก3 13บวก1ของได้14นะครับ ใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้ครับตัวแรกคือเลข4เนาะ แล้วไป3แต้มเป็น7นี่คือหลัก10ล่างที่ได้ในงวดที่2นะครับเด่นที่4กับ7ครับต่อมาครับสูตรที่2เป็นสูตรหลักหน่วยล่างที่ทำได้ในงวดที่2งวดที่ออก4 6นะครับเด่นสูตรหน่วยล่างเด่นที่5กับ6นะครับ นำ2สูตรนะจับประกบชุด2ตัวนะครับได้ ชุด4 6นะครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ นำหลักหมื่น บวกกัน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งบวกด้วย3คงที่อีกครั้ง นะครับเราก็มาลองบวกดูครับนำ6บวก3บวก3บวกด้วย3คงที่นะครับได้5กับ6จริงไหม6บวก3เป็น9 9บวก3ได้12บวก3คงได้15ครับ ชาช่อสุดท้ายที่ได้ตัวเลขเลข5นะครับนำพุ่งไป1แต้มเป็น6นี่คือหลักหน่วยล่างนะครับที่ทำได้ในงวดที่2นะครับหลัก10เด่นที่4กับ7หน่วยล่างเด่นที่5กับ6นะครับเป็นสูตรเดินดีทั้ง2สูตรนะครับจับคู่ชุด2ตัวได้ดังนี้ครับได้ชุด4 5 4 6ครับ ในชุดที่มี7ก็จะเป็น7 5 7 6นะครับ ก็เด่นที่4ชุดครับ เลขที่ออกทางจะ2 1คือ4 6ครับ ซึ่งใน4ชุดนี้เนาะที่คำนวณได้นะครับจะมีได้ชุดนี้อยู่นะ4 4 6ซึ่งจะมีอยู่ใน4ชุดนี้นะครับ ก็ถูกเป็น2งวดนะครับนี่คือ ผลคำนวณที่ทำได้นะครับในงวดที่2นะครับ ถัดมานะครับงวดที่3นะครับ สถิติงวดที่3สูตรนี้ครับคำนวณได้28ครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกเป็นสูตรหลัก10ล่างครับวิธีคิดนะครับ นำหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้ง หลัก10บวกกัน1ครั้งบวกด้วย1คงที่ครับ0บวก4บวก4บวกด้วย1คงที่อีกครั้งนะครับ0บวก4เป็น4 4บวก4เป็น8บวก1ได้9ครับถิ่นตัวแรกที่ได้เลข9ครับนับไป3แต้มเป็น2นี่คือหลัก10ล่างที่ทำได้ครับเด่นที่9กับ2ต่อมาครับหลักหน่วยล่างที่ได้ในงวดที่3เด่นที่7กับ8นะครับ วิธีคิดครับนำหลัก หมื่นบวกกัน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งบวกด้วย3คงที่อีกครั้ง นะครับ0บวก0บวก4บวกด้วย3คงที่ครับ ได้ตัวเลขที่7ครับนับเป็น1เป็น8นี่คือหลักหน่วยล่างที่ได้ในงวดที่3เด่นที่7กับ8นะครับนำมาจับคู่ชุด2ตัวล่างก็ได้ดังนี้ครับ9 7 9 8นะครับเลขชุดที่มี2ก็จะเป็น2 7 2 8ครับ เลขที่ออกถ้าจะ4 6คือ2 8นะครับ ก็เข้าที่ชุดนี้ครับ ก็ถูกเป็น3งวดติดนะครับสูตรนี้เดินมา3งวดติดครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันนะครับสำหรับ PC ที่ติดตามกันนะครับ ก็มาต่อกันที่งวดที่4ครับสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นงวดวันที่1กันยายนนะครับ สูตรแรกเป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับวิธีคิดนะครับหลัก10ล่างนะครับจากสูตรเดินดีอันนี้เนาะนำตำแหน่งหลักหมื่น บวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งบวก1คงที่ครับ9บวก0เป็น9 9บวก6ได้15บวก1คงได้16ครับดินตัวแรกที่ได้คือเลข6ครับนำไป3แต้มครับเป็น9วันนี้ครับหลัก10ล่างนั้น ที่ได้จากสูตรเดินดีอันนี้เนาะเด่นที่6กับ9ครับต่อมาดูหลักหน่วยล่างครับ หน่วยล่างนะวิธีคิด นำหลัก หมื่นบวกกัน1ครั้งหลักร้อยบวกกัน1ครั้ง หลัก10บวกกัน1ครั้งบวกด้วย3คงที่ครับเราก็มาลองบวกดูครับนำ9บวก8และ17ครับ17บวก6 23บวก3คงที่ครับ26ครับได้ตัวเลขเลข6ครับนำไป1เป็น7ครับ ในงวดนี้ครับ หน่วยล่างเด่นที่6กับ7หลัก10เด่นที่6กับ9นะครับ นำมาจับประกบชุด2ตัวได้ดังนี้ครับ เลขชุดที่มี6วันนี้ครับเด่นที่6 6 6 7ครับถ้าเป็น9ก็จะเป็น9 6 9 7ครับประมาณนี้นะครับถ้าเราถูกใจสูตร2ตัวล่างสูตรนี้นะครับ ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับถ้าเกิดสูตรเข้าเราก็สามารถที่นำไปคำนวณต่อได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นตัวอย่างที่สูตรเดินมานะครับซึ่งใน3งวดแรกที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีมา1ชุดตรงเนาะสำหรับสูตรใหม่อันนี้นะครับ อันนี้คือวิธีคิดนะครับสูตร ปักหลัก10หน่วยล่างนะครับ หลัก10ล่างครับงวดนี้เด่นที่6กับ9ครับหน่วยล่างครับเด่นที่6กับ7ครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับ นี่คือแนวทางเลขชุด2ตัวล่าง แบบ4ชุดตรงนะครับแบบ4ชุดตรงเนาะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งใน4ชุดนี้ครับเลขชุดที่น่าลุ้นนะสำหรับงวดนี้นะครับซึ่งผมจะคัด ไว้นะครับ ใน4ชุดนี้ครับเลขชุดที่ น่าลุ้นนะ คาดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ นะครับในชุดนี้ครับ ชุด97นะครับ ก็นำไปเทียบกันหลายๆสูตรนะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้ ขอ FC ทุกท่านจุนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ